เออ ไอ้สตา ถ้านายดูคลิปนี้อยู่ จะขอโทษด้วยนะ ฉันไม่ได้ อัดตอนช่วงแรก คงไม่เป็นไรหรอกนะ ทุกคนผมจะบอกให้ ไอตรงที่หล่อเย็นอะ พวกเราได้ของดีมา15 ลิตรอะ ไปได้ยาวๆบอกเลย ว้าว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 มีของดีไหม ดูจากทรงแล้วไม่น่ามีนะ มันไม่น่ามีของดีนะไอ้สัส ดูทรงแล้ว เฮ้ยโยโยโย ไอตรงนั้นคุ้นๆนั่นน่ะ เอ้ย ฮะอย่าบอกนะเครื่องดับอ้าว <laughs> โอ้เครื่องดับใช่ไหม ดูทรงแล้ว เฮ้ย เปิดประตูไม่ได้ ทุกคนผมลงไม่ได้ ผมลงไม่ได้ ผมลงไม่ได้ ลงไม่ได้ ทำไมลงไม่ได้ Help me โอ้ โอ้ลงได้สักที เมื่อกี้มันอะไร โอ้ เอยโยปืน อ๋อฮะ เยโย่ อันนี้อะไร น้ำมันผสมอีกไหมเนี่ย ลง กว่าจะลงจากรถได้นี่ ลำบากจังเลย ไม่กดอะไรแล้วมันไม่ค่อยติดอ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะฮะ บ้าไปตา โอ้โอ้โอ้ What the hell เอ้า อย่าบอกนะว่ารถสตาร์ทไม่ติดอ่ะ สตาร์ทติดปะเนี่ย เฮ้ยโย ไอโช อย่าบอกนะมันต้องเริ่มเล่นใหม่อ่ะ โอ้ shit 15% ไม่แบตโทรศัพท์เหลือ 15% โอ้ I got มันเป็นไรอ่ะ ผมลงไม่ได้เลยเหรอ ไม่ ผมลงไม่ได้เหรอ ไอตะ ไอชิตะ ฉันว่าฉันบั๊กแล้วนะ แบบ มันกดอะไรแทบไม่ได้อะ อย่าบอกนะ ถ้าเกิดกดตรงนี้แล้วมันดันลงอะ <laughs> ทิ้งกันเลยนะ โอ้ I don't care No เบรก เนี่ยเห็นไหม อ่ะ กดไม่ติด อ่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย กดไม่ติด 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 โอ้โห ลงปุ๊บ โดนตีรัวๆเกือบแตก เฮ้เฮ้ นูบ เฮ้เฮ้ วีแบต ฮะ วีแบต จริงเหรอ วีแบต <gasps> โอ้ my god วีแปด โอ้ วีแปด วีแปดจริงเหรอเนี่ย วีแปด แต่ถือไม่ได้ Help me Help me ไอตะ ไอตะ ยังรอดอยู่ปะเนี่ย มาดิ มาดิ อ้าว โอ้ย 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 มาดิ มาดิ โอ้ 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 I got jabet โอ้ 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 ไม่ กูจะหิวตาย
พูดให้ฟังนะ
คลิปนี้บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ พรุ่งนี้ ตอนมืดนะ โอเค บ๊ายบาย